ข้อหนึ่งสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็คือว่า แค่การดื่มน้ำอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อว่าดื่มน้ำเป็น โอกาสที่จะหายจากปัญหากรดไหลย้อน ก็สามารถเป็นไปได้ โดยที่ไม่ต้องกินยานะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มมีปัญหากรดไหลย้อน สำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนใหม่ๆ เพียงแค่การดื่มน้ำเป็น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ อาการกรดไหลย้อนเนี่ยสามารถที่จะหายได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าบางท่าน ดื่มน้ำเป็นประจำ แต่ว่ากลายเป็นว่ามาดื่มน้ำในช่วงเวลาที่ เสร็จจากมื้ออาหาร หรือบางทีก็จะเป็นก่อนมื้ออาหาร ตรงนั้นมันจะทำให้น้ำย่อยเนี่ยค่ะเกิดการเจือจาง เมื่อน้ำย่อยเจือจางแล้วเนี่ยการที่เขาจะไปย่อยอาหารได้เขาก็จะทำได้ไม่ดี ในขณะเดียวกันปัจจุบันนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่เราก็จะติดเรื่องของการ ดื่มน้ำเย็น หรือน้ำแข็ง การที่เราดื่มน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เวลาที่เราดื่มลงไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้กระเพาะ ทำงานได้ลำบาก เพราะว่า มันจะเย็น เอ่อ กระเพาะมันเย็น พอกระเพาะมันเย็นเนี่ยค่ะ ระบบการย่อยต่างๆ เขาก็จะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้น คนที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ เพียงแค่ดื่มน้ำหลังจากมื้ออาหารอย่างน้อยก็คือหนึ่งชั่วโมงจะดีที่สุด หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ ทั้งก่อนและหลังเนี่ยค่ะ ให้ห่างจากมื้ออาหารอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ตรงนี้จะช่วยให้น้ำย่อยเขามีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเพิ่งเริ่มเป็น มันก็จะได้ไม่ต้องกินยากัน อันนี้จะเป็นวิธีการหนึ่งในการดูแลตัวเองนะคะ ก็คิดว่าคำแนะนำนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเป็นกรดไหลย้อนค่ะ และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ